ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรียกว่าฉนวนกันชน นะครับฉนวนกันชน ในรูปถ่ายของสมัยรัชกาลที่4นะครับฝรั่งเนี่ยเขาถ่ายจากยอดพระปรางข้ามลงมาทางฝั่งเราเนี่ยนะครับจะเห็นริมน้ำเนี่ยจะมีแพริมน้ำเนี่ย เป็นบ้านอยู่อาศัยเนี่ยนะครับแล้วข้างบนเนี่ยก็จะเป็นบ้านเรือน
พื้นที่ท่าเตียนซึ่งอยู่ติดกับกำแพงพระบรมมหาราชวัง และวัดสำคัญอย่างวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดโพ ยิ่งทวีความคึกคักขึ้นไปอีก เพราะนอกจากจะเป็นตลาดค้าส่งอยู่แล้ว ยังมีเชื้อพระวงศ์ข้าราชบริพารพร้อมทั้งประชาชนทั่วไปทยอยเข้ามาอยู่อาศัยเพิ่มเติม
พื้นที่ที่ตลาดตรงนั้นเนี่ยก็เป็นตลาดใหญ่ซึ่งสัมพันธ์กับฝั่งธนใช่ไหมคะเพราะว่าอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยก็คนทางฝั่งธนก็เอาพวกสินค้าพวกเป็นของสวนต่างๆนานาเนี่ยเข้ามาค้าขายที่นั่น
แต่ก่อนนี้เนี่ยเราเป็น ศูนย์กลางใหญ่ของสินค้าทั้งเกษตรทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับทีนี้เนี่ยพอบ้านเมืองมันเจริญขึ้นนะครับ การคมนาคมทางเรือเนี่ยมันด้อยลงแล้ว
จากน้ำมาเป็นบก
ใช่จากนั้นมันบกถนนมันดีขึ้นมันรวดเร็วขึ้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีการกระจายสินค้าแหล่งค้าขายเนี่ยนะครับออกไปมันไม่ต้องมากระจุกที่เราที่เดียวแล้ว
ในสมัยหนึ่ง แม้ว่าพื้นที่ท่าเตียนจะผ่านเหตุการณ์ไฟไหม้ใหญ่ จนได้ชื่อว่าท่าเตียนอย่างที่เราเรียกกัน แต่หลักฐานทางสถาปัตยกรรมยังมีให้เห็นอยู่ ตั้งแต่อาคารโรงเก็บเรือกันยา พร้อมอาคารทรงเตี้ยที่เดิมเป็นที่อยู่อาศัยของมหาดเล็กฝีพาย ซึ่งมีอายุนับตั้งแต่รัชกาลที่ 3 พร้อมทั้งแนวตึกแถวอนุรักษ์ท่าเตียนที่ทุกคนคุ้นตา ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 และเหล่าตึกแถวใหม่ในซอยประตูนกยูงซึ่งสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 6
ตรงนี้เนี่ยถามว่าเอ๊ะเรามีจุดอะไรสังเกตคือจุดที่เป็นเขาเรียกว่าช่องลมนะครับช่องลมหน้าบ้านเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเลยทั้ง3โซนเนี่ยมันจะมีช่องลมซึ่งมีเอกลักษณ์ของตัวเอง คือคนที่จะมาอยู่บ้านอนุรักษ์แบบนี้เนี่ย ประเด็นก็คือปรับปรุงข้างในได้นะครับแต่ข้างหน้าเนี่ยจะต้องเหมือนเดิม
อืม
นะครับจะต้องให้เหมือนเดิม ฝั่งทางนี้เนี่ยคือโรงโม่หินที่ใช้สำหรับสร้างพระบรมมหาราชวัง
อ๋อตรงนี้คือโรงโม่หินมาก่อน
โรงโม่หินครับ
เมื่อก่อนยังไม่เป็นท่าเรือ
ยังไม่เป็นท่าเรือครับแล้วหลังจากที่ไม่ได้ใช้ภารกิจนั้นแล้วก็มาเป็นท่าเรือข้ามฟากไปวัดอรุณแต่ว่าที่น่าเสียดายก็คือเนี่ยที่เขาจะรีโนเวทใหม่ก็คือเขาจะรื้อใหม่รื้อหมดเลย